รถคนทยอยเขามาขายมันพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ออกมาแล้วพี่น้องถ้าอาทาเบิ่งจะได้เงิน เท่าไหร่ เห็นได้
เบิ่งเงินกันพี่น้องเงินขายมันรอบสอง ก็ได้เท่าไหร่เนาะ
ป้ามาน้อยมา
สี่ หลังจากขายมันแล้วก็มาซื้อเครื่องซื้อของพี่น้องเลย ซื้อสุ่มไก่เนาะไปให้แม่เพิ่นค้างไก่อยู่หน้าแล้วก็ตะข่ายข้างฝา สะพอจะไปข้างต้นไม้พี่น้องปลูกผักปลูกหยัง
ไก่มันบูบินบอกว่าสำนัก ลูกขนม
พาซื้อนมให้มิวกี้เนาะซื้อมาม่า ข้าวต้มขนมเลยพี่น้องเลย ให้น้องมิวกี้เพิ่น สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่จอ Channel มื้อนี้ก็ สิเอามันไปขายพี่น้องเอ้ยในรอบที่สองเนาะ มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องว่ารอบนี้สิขายได้เท่าใดมัน เฮ็ดกระสอบพี่น้องเอ้ย สิเอาไปขายเนาะก็สิขายรอบนี้ก็สิเซาก่อนพี่น้องเอ้ยหยุดขวดก่อนเนาะให้มันเป็นราคากว่านี้จังสิขวดใหม่พี่น้องเอ้ยมันก็ยังเหลือบ่หลายปานใดจงไว้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซุมนี้ไปขายก่อน ได้เจ็ดกระสอบพี่น้องมันแห้งเอา ได้เจ็ดสอบปลายตัวดำโบเต็มพักสอบซ้ำตัวนั้น เจ็ดสอบกับสอบบ่ใหญ่พี่น้องเลยจักสิได้น้ำหนักเท่าใด
สบายดีเด้อพี่น้อง อันนั่งลูกนั่งรถท่าลูก
ยืนถ่ายมาเธอเธอนั้นจะไปถ่าย
บายดีจ้าได้ไหมลูก บายดีจ้าปะลุงไว้ ทูจ้าแม่มาให้ขึ้นรถเมื่อน้ำได้จ้ะ แต่ทั้งหลังพร้อมเรียงกัน ทางกลางข่อยกับอีนางน้อยนั่ง จ่องเสือไว้
ระวังนะเป็นเล็กเด้ออย่าไปผิดทาง
ในใช้บองได้เล็ก
ตัวเล็กนะออกก่อน
บองได้เว้ย
เด็ก
เอออันนี้ค่ะบอ
เออมุดเป็นอยู่เรือน มันตื่น
เศษเล็กพี่น้อง แม่เพิ่นว่าสิเก็บไว้ตื่มกันกับเศษเล็กอยู่เฮือน
ขายบริษัท
ขาย
นี้
สิบพันสิบไปพันก็พอได้ซื้อ
ออกก่อนตัวนั้น
นะ
ลูกเครื่องซ้อมออกก่อน
เลี้ยงไว้อันนี้ว่าไว้ใช้เทิงบ่เครื่องสอบ มันเจ็ดสอบสอบสั้นๆหนึ่งนะ สอบอันนี้ค่ะ
แบบนี้ไม่
สอบยาวแห้งได้ดอกห้าสอบเนาะเบะเนาะ
ไร
อันนี้ค่ะ สอบสั้นๆหนึ่งได้พี่น้องนี่ค่ะสอบมันบ่ใหญ่
สั่งนะ
อีหล่าแดดป้าชาละจอง
เอาแล้วจอง
เห็นบ่ได้ธงบ่ได้สิปืนเบิ่ง เขายังบ่ได้หิวมาแล้วว่าธงอุปกรณ์มันพอ
บอก
ข่อยกับอีนางน้อยที่นั่งกลาง วางท้ายมันเอาอีนางน้อยนี้ก่อน
ชอบมันเหี่ยจะเก็บเพื่อน
เอ้ย
ชอบหนึ่งเข้าค่ะ
หัวเลย ชอบหนึ่งก็ได้แสนปลายได้ไหมแสนนิดๆได้ ชอบหนึ่งก็แสนปลายแสนน้อยๆนี่แหละ ชอบน้อย
แล้วก็ ได้รวมปลายไปมันชอบมันเขาก็เก็บมันแห้งเนาะ
ชอบหนึ่งก็แสนหนึ่งเลย
ก็ดีแหละ
ก็ดีแล้วมันแห้งเรียบร้อยเลย
เออ นางเหี่ยเหี่ยวเดือดมั้ง
ชี้ใช้เดือนบ่ลูก ท้องฟ้าโล่งๆมันเห็นเดือนกลางเว้นเนี่ยพี่น้อง เห็นอีกเกิ้งข้างท้องฟ้าอยู่
ทั้งที่ไปพวก
ไอ้นั่ง นั่งผู้ตินั่งชอบมันฮะ มื้อนี้บ่ได้เมื่อทั้งพี่ได้พี่น้องมันยันมันค่ำ วันชินแหน่พามาหาไหว้พระแหน่เมื่อทั้งบ้านคือเก่านี่แหละ สะออนผูกกับเจ้ามีชวนมันใหญ่ๆมันงามๆเด้เนาะพี่น้อง ผักมันขายอยู่ไวๆของเฮาบ่หลายอันนี้ก็ยังดอนเอาเหยาะน้อยเดียวหนึ่งก็เลยว่าโอ้ป้าไว้ก่อน อดเอาซะก่อน เงินสามแสนมื้อน่ะก็ปิ้วตั้งแต่มื้อน่ะพี่น้องเอ้ยได้เงินปุ๊บก็ซื้อหันซื้อนี่ปั๊บ
ยังก็แพงอยู่นะ
เอออันนี้คือกันแหละซื้อบัตรเติมเงินแน่แล้วมื้อนี้ก็
ชื่อนมอีนางอีก
ซื้อนมอีนางแล้วก็
หมด
ซื้อนมแพ็คแน่นมกล่องแน่เพิดมาไว้เติมเนี่ย เขาว่าคำโบไปซื้อมื้อนี้มื้อใหม่ก็ได้ซื้อคือเก่าอยู่ ก็สิมาให้แม่เพิ่นน้ำแน่เนาะก็แบ่งแม่เพิ่นน้ำแหละพี่น้อง เงินก็ได้ แล้วก็บัตรหน้าขวัดก็จังว่ากันใหม่อีก
เอาอีนางนั่งอยู่เลย
จักสิอดได้ฮอดใช้เลยเด้อบัตรหน้าก็ได้
ไปลูกไป
บัตรหน้าจักหน่อยเงินราคาแพงได้อพี่น้องมัน อันนี้ก็ ห้านใช้เกือบกิ่งหนึ่งได้ลูกผู้ทงมันน่ะไปเอาไปเฮ้ยไปอยู่เตียงผู้กับกระเป๋าคอยฮะ
อืม
เดี๋ยวแม่นั่งแม่กั้งจ้องให้
เรากำลังสอบมันพี่น้อง
เออเออ
เออจะ
ระวังอีนางตก
อ่ะ เอามาเบิดเตียงเบิ่งดูจ้องเก็บมาน้ำเด้อจ้อง ใช้ธงมังบกแม่พลอยใส่เอาแล้วบ่ไว้ดีเลยเบ็ดมันเหี่ยเลยเศษเล็กเจ้าเศษเล็กสำหรับกระหัวเด็กน้อยไปเอาเก็บขายชิ้นหนึ่งช่องชิ้นก็ยังได้ขนมอยู่
อ้าว หนังเลี้ยวน้ำได้เลย
เสียมเสริมห้างคือเห็นหลายอยู่คือจะก็บอกเอาตื่มสิกัน
จกผูกลง
ตกก็ได้ยินแต่เสียงคอยอยู่ทางหลัง
นั่ง หลับ
อย่าฮื้ออีนางน้อยมักทิ่มได้เวลานั่งรถ
นางอย่าหือกล่องนะ
มักทิ่มเครื่องลงตาราง ม่วนแล้วดิดดองๆขับสิได้คืองานแล้วก็ได้ โอเค
จะจกก็ลูก
รวมแล้วก็พอดีสิบสอบแหละถึงมื้อนะ สิบสอบกว่า มันคนโอ้ยจนสิเบิดเลยนะ มันสิบสอบ
ครับ
สิบสอบถึงมื้อนั่นได้ หับคาลูกเด้อกระเป๋าเดี๋ยวข่อยพายเอายันโทรศัพท์เต้นออกจากกระเป๋านะหลดเต้น เห็นบ่น่ะลูกนะฮันเออขันจ้องนะ ขวดนมมันเอามาแล้วบ่ ขวดนมตัวมีนมนะ
จักแล้ว
เออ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 
ไปพี่น้องบัดนี้
ราคาก็ยังซ้ำเก่าอยู่บุกี่มือนึง
เด้อเด้อ บักดาบักเด้อ
ใส่บักด้าด้าด้าเมื่อไปในใส่มันเด้เว้ย
เมื่อบ่ลูก เมื่อได้ลูกนะ
ใครหัวก่อนใครละบ่
ตัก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 
มืออื่นมืออื่นบ่ได้มาเด้ขวัดมันบัดหน้าจังมาเบะใหญ่เพิ่นก็เมื่อบ้านแล้วมืออื่น เมื่อแชวแชวอยู่บ้านนี่พุ่นแล้วมืออื่น
บ่ายแม่
บ๊ายบายนะแม่ลูกบ๊ายบายบ๊ายบายเบะใหญ่บ๊ายบาย มืออื่นกับพ่อกันอยู่เฮือนนี่คือเก่าสบายดีเออ
จ้า
บักด้าไปให้เด้บักด้ากะลองอีดุกดิกแล่นน้ำเด้อ อ่ะบักด้ามาน้ำเศร้านี่เช้าน่ะก็ช่องโตนี่ก็อยากเมื่อเด้ แต่ว่าให้ประจำอยู่นะ เออลูกเดือนเดือนสี่เดือนผู้ เห็นบ่เนาะพี่น้องผู้เดเดือน โอ้เปิดออกดีๆเด้อหัวฮะ เดี๋ยวไปนะฮะ ดุกดิกอย่ามาเล่นน้ำรถบักดุกดิกกับบักดอกก็คอยอยากมาน้ำ โอ้ เอาให้เวลาขึ้นรถเลยขึ้นฮ่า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 เอ้ย ลากลิ้นใส่อีก ยินแต่เสียงเคินเด้มันพี่น้อง เรือน้อยหนึ่งนะหันได้ ชนทั้งนี้แหละเป็นหัวแต่เจเดียวในนี่แหละมันเป็นแต่เจในนี่น้อยเดียวมันนะ แถวหน้าเสียหายเบิดทั้งหลุมก็สิเป็นแต่ในหัวโพ้นน้อยหนึ่งบนที่เรือเหาะอยู่แหละ จนสิเบิดสวนเลยแล้วก็ย่าซะพี่น้อง บ่ได้ขวัดแล้วบัดนี้ แม่อัดหัวกันเอ๊ะ เอ๊ะ พูน นั่งคดขาบ่ลูกเจ้า นั่งหันเลยลูกบางเสื้อผ้าก็ค้นขึ้นมา นั่งหันแหละนั่งหันแหละ นอนกินนมแล้วมิวกี้ก็ได้ ย่างได้ย่าง อ่าลงห่วย ลงห่วยแล้วก็ปีนห่วย เออตก อีหล่าเขาก็นอนกินนมไปน้ำ หัวสั่นหัวคอนก็นอนกินนม นอนลงลูกนอนลงพอดีตกหล่น พอดีแตนตอดอีกเออลืมเบ้าพี่น้องแตนตอดมิวกี้ มิวกี้ย่างไปปิดมังเล่นโลดหางแตนมันซ่อนอยู่พื้นสังกะสี กระบอกกระบาบกะตอดลังมือลูกข่อยแม่หนึ่ง หาย น้ำตาแตกน้ำตาแตนหนาดผู้ใหญ่ยังเจ็บเนาะแตน ใครก็บ่เห็นนะหางแตนฮะ เมื่อกี้ย่างไปดึงเอามังเล่นโลดแตนตอดแม่หนึ่ง ก็มาเอาของไว้อยู่เฮือนแล้วก็ไปขายมันต่อค่ำก็ไปพี่น้อง น้องแพ้เพิ่นก็ไปนำเพิ่นจะไปเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อุ้มเมื่อกี้นั่งเอ้ยขาสั่นระวังหนาวนะจ๊ะระวังพาลานโงยตกหันเด้อหล่นต้นคุมค่ะ รักสามสิบห้า แปดกิโลพี่น้อง
เขาว่าออกมา
แปดกิโลออกจากบ้านเขาสองโลกว่าเกือบสามโลเป็นสิบเอ็ดโล สิบเอ็ดกิโลเผื่อมาฮอดเฮือนพอดีมืดไปจังเนาะแถวเพราะมันขำไว้ยามนี่ โอ้ขี้ดินกระปากแง่ขควาบ เบิ่งสภาพฉัน ให้ฉันลงไปซื้อของบ่กล้าให้นี่ เบิ่งสภาพฉันตอนนี้ชงเชื่อฉัน
เบิ่งเขาแน่ส่งมาเบิ่งส่งเขา
<laughs> อันนั้นเคยมึงเลยลงไปซื้อ อ้าวมาน้ำอีหยังบักด้าบักเกอร์เล่นน้ำรถอีกแหละ ฮอดร้านมันเลยพี่น้องโน่นละยังซ้ำเก่าอยู่ที่เฮ้ยมันนี้ ซ้ำเก่าเนาะสี่พันเจ็ด มื้อนั้นบ่ได้ขายร้านนี่ได้มื้อนั้นระวังเด้อรถทางหลังก็มี มื้อนั้นร้านทางผู้ผัวเฮามาทางผู้วะ มื้อนี้มาทางบ้านขายเอา จะไปตัดไปได้มันไว้ได้รถ เออลูกเออ ผู้มื้อนี้ร้านมันเปิดโตหลายขึ้นพี่น้องแต่เก่าบ่ได้หลายได้ มื้อนี้หลายหลายร้านมัน อยู่ไสก็มีเอาไว้นึกว่ารถจักรอันนั้นก็ได้รถจักรเขาหันเนาะ วางเด้อเฮ้ย รถมันหลายตอนแรงอย่าไปเด้ รถมาไวไวฮะรถไทยเอาวัดมันซ่า น้ำแรงเลยรถมันหลายแฮงพี่น้องเอ้ย ทั้งรถขนส่งของทั้งรถยัง ไปเร็วๆบัดนี้ ที่ได้เท่าใดเด้พี่น้อง มันในกองมันก็จะ แล่นขึ้นหันแล้วละคนลงก่อนละเนาะ เมื่อกี้บ่เคยเห็นนี่เมื่อกี้
อยากปีนขึ้นไปบนนี้
ไปลงลงอุ้มน้องลงแล้ว เป็นชีงงงเอารถไปจอดนั่นแล้วคนบ่เคยขายมัน แล้วก็ไปเอามันลงแล้วพี่น้องนะสั่งรวมเนาะสั่งรวมค่ารถไปเอามันลงแล้วก็มาสั่งรถอีกต่างหากวันนี้ค่ากลับออกมาเอารถกลับมาที่สั่งรถ สั่งรถแล้วก็ตัดตัดน้ำหนักรถออกแล้วก็เรือละ น้ำหนักมันตัวสิเรือเท่าไหร่มันเป็นภูเขาเลย ร้านมันหลายหลายเลยนี่ เปิดใหม่หลายอันนี้สองสามปีแล้วหลายปีแล้วมั้งอันนี้เนาะเห็ดมันแพ้วสิให้ เบิ่งสภาพมาสภาพนี่เลย
กี้ไปเลยกี้
รถก็จะมาแล้วก็จะมาขายมัน
กี้กี้
ผู้ รถคนทยอยเขามาขายมันพี่น้องเลย
คือจ้า คือจ้า
จ้า
เป็นคือจ้า ว่าแต่พ่อเขาแบบ
หัว ปิดไว้แล้ว ตอนนี้ก็ออกมาแล้วพี่น้องถ้าอาทาเบิ่งจะได้เงิน เท่าไหร่ เห็นไหม
อืม เบิ่งเงินกับพี่น้องเงินขายมันรอบสอง ก็ได้เท่าไหร่เนาะ
ป้ามาน้อยมา
สี่หก แปดแสนเศร้าสองพันพี่น้องเลย
แปดเซนสองมันจากกิโล
ไปมาเนี่ยไปซื้อของต่ออยู่รักษา
มันเจ็ดสอบกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ปุ๊บซื้อของให้หมูเรียกปั๊บ
เออ ได้ปุ๊บ ไปซื้อของปั๊บ
หายไปปั๊บ เบิด
ปะปะปะอุ้มน้องไอ้ดีตุ้มเอาดีดีปะนี่ นี่มันเหี่ยมันเหี่ยที่นี่
ยังเกิดพอได้เออ
ได้เงินแปดแสนแปดแสนสาวสองพันกีบ มัน เขาแยกน้ำหนัก น้ำหนักมัน ร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเนาะพี่น้อง แม่นบ่ว่าเฮ้ยแม่นเลยเนาะ ร้อยเจ็ดสิบห้าโล คนอื่นก็จะมาขายเต็มรถเต็มรถมันเขาเจ็ดสอบเทออกมาหน่อยหนึ่งได้ ทำคือของกระเจ้าหาเต็มรถบ่ได้ใส่สอบมันได้หลาย
สีกล่องงามเนาะ
งามบ่แพ้ว สะอ่อน
ซ่อนนะ
สะอ่อนมันกับเจ้าลาย โห
เอาหลังเอาตามล่าง
สะอ่อนมันกับเจ้าลายมีแต่สอบใหญ่ๆนะคะ เงินแปดร้อยเอ้ยแปดแปดแสนสาวเมื่อน่ะสามแสนเจ็ด
บอกเรา
รถลายยามค่ำนะ ซื้อของทางนอกแล้วข้าวจิ๊บพี่ซื้อนมไปแพ็คให้ลูกน้ำ อย่าเฮ็ดลูกย่าหัวสิโคก อืมขี้ดิน สิมาซื้ออันนั้นพี่น้องข้างข้างในเทิงหัวเฮือนปลูกหัวสิคงสิไข่ นี่ได้ตะข่ายดำๆ แล้วสิเอาจากแมทเลย นี่นี่ มันเตี้ยหนึ่งไก่ยังที่ขึ้นได้อยู่วะเอาลักซักแล้วก็มัดติดกับลัก ไก่ยังสิเต้นขึ้นได้อยู่บ่ เขาไปซื้อของให้ลูกสาว ซื้อของให้อีลา ห่านก็โต ห่านอันนี้ห่านมีทุกอย่างไอ้นี่เป็นโกดังขายส่ง แต่ราคาก็ทั่วๆไปกันแหละพี่น้องไป มาเห็นสุ่มไก่ทาเบิ่งมื้อน่ะมันบ่มีพี่น้อง มีแต่แบบอย่างดีราคาแพงๆเอาแบบธรรมดาไปกวบเป็ดกวบไก่น้อยนะนี่ค่ะ ไปให้เราอยู่นาว่าสิซื้อขายมันสุดก่อนก็บ่ได้ซื้อมันบ่มี เอาบ่อนอื่นเสือบ่อึดแบบนี้ ซื้อสองอันนี่พี่น้องอันละเจ็ดสิบพันกีบสองอันก็แสนปลาย บ่จอนก็ซื้อปิ้งไก่น้ำสามปิ้งน้อยสามสิบ ก็เบิดเลยเด้พี่น้องนี่ขนาดซื้อตะข่ายนี่ตะข่ายดำกับปิ้งไก่กับสุ่มกับกับของมิวกี้สองอย่างสามอย่างก็เบิดแล้วเนาะเบิดหลายเติม เหลือเงินเมื่อกันนิดหน่อยแล้วพี่น้อง ซื้อซื้อสุ่มไปไว้ให้เราอยู่หน้าอะไรนี่ก็ได้ อ่านมิวกี้อย่ายกขาก็ลูก ให้เราอยู่หน้าอันควบไก่แม่ลูกอ่อนแล้ว มัดไว้
หลังจากขายมันแล้วก็มาซื้อเครื่องซื้อของพี่น้องเลย ซื้อสุ่มไก่เนาะไปให้แม่เพิ่นค้างไก่อยู่หน้าแล้วก็ตะข่ายข้างฝา สะพอจะไปข้างต้นไม้พี่น้องปลูกผักปลูกหยัง
ไก่มันบูบินบอกว่าสำนัก ลูกขนม
ก็พาซื้อนมให้มิวกี้เนาะซื้อมาม่า ข้าวต้มขนมเลยพี่น้องเลย ให้น้องมิวกี้เพิ่น นมอันนั้นกับบ่มีซ้ำเนาะนมผงกับบ่มีซ้ำ
มือใหม่ยังซื้อ
สิพากันเมื่ออะไรพี่น้องไอ้ค่ำเลย น้องแพรวเพิ่นก็มานำ
อ่ะกินน้ำเอ้ยแพ้วนี่ลูกอ่ะ
ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไปกับเอ้ยแพ้วปะ
Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
กินนมเปรี้ยว สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง